สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง TURUNMUTHU อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับรถ TOYOTA Sienta เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการใช้งานประตูสไลด์นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนซื้อรถรุ่นนี้มา เหตุผลในการตัดสินใจก็คือเพราะประตูสไลด์ส่วนหนึ่ง นะครับ ประตูสไลด์สองข้างไฟฟ้านะครับทำให้มันเป็นจุดเด่นของมันที่ใครหลายคนอยากจะได้นะครับ เนี่ยครับประตูตัวนี้นะครับ การใช้งานประตูสไลด์เราจะมาแนะนำนะครับ เบื้องต้นคุณต้องปลดล็อกรถก่อน ถ้ารถล็อกอยู่อย่างนี้ คุณไปง้างประตูมันไม่เปิดนะครับ เขาทำมา safety เรื่องความปลอดภัยนะครับ รีโมทมีครับ กดปลดล็อกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่กดปลดล็อกเนี่ยคือประตูก็ไม่เปิด เป็นการ safety ให้อยู่แล้วต่อให้คุณกดรีโมท นะครับ ซ้ายขวากดยังไงก็ไม่เปิด ต่อให้ไปง้างประตูที่รถก็ไม่เปิด ฉะนั้นเราต้องกดปลดล็อกครับปุ่มนี้นะครับ กดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ ติดติดนะครับ จะมีเสียง อ่านะครับ เสร็จแล้วเราสามารถมาใช้งานรีโมทได้ครับ ดูนะครับ กดรีโมทประตูฝั่งขวาครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทำงานครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนง่ายๆจำไว้คือปลดล็อกรถก่อนนะครับ ถ้าไม่ล็อกปลดล็อกคือระบบไม่ทำงานเป็น safety นะครับ ดูนะครับ กดปิดนะครับ ตราบใดที่รถยังไม่มีระบบล็อกก็คือคุณใช้งานเปิดปิดประตูไฟฟ้าจากรีโมทได้นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่ปิดประตูไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็ใช้มือ โยกเปิดนะครับ ที่มือเปิดประตูนะครับ ระบบก็ทำงานตามปกตินะครับ โยกปิดนะครับ โยกอีกครั้งประตูก็จะปิดนะครับ สถานะรถต้องอย่าลืมนะครับ รถต้องปลดล็อกนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ผมมีมาก็คือกดตรงนี้ครับหนึ่งครั้ง กดค้างไว้จนดังปิ๊บนะครับ ประตูก็จะเปิดนะครับ กดค้างไว้อีกหนึ่งครั้งจนดังปิ๊บ ประตูก็จะปิดนะครับ ฟังก์ชันนี้จะมีใน Voxy แล้วก็ Alphard นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นรุ่น standard จะไม่มีนะครับ จากโรงงานจะไม่มีฟังก์ชันนี้มานะครับ ทีนี้ว่า เรามาดูว่าถ้าเราไม่ต้องการใช้งานประตูสไลด์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ให้สามารถควบคุมเปิดปิดนะครับ ส่วนตัวนี้เราสามารถใช้งานได้อีกทางหนึ่งก็คือ นี่ครับ สวิตช์เปิดปิดสามารถควบคุมได้จากสวิตช์ฝั่งคนขับนะครับ ดูนะครับ เราสามารถควบคุมประตูสไลด์ไฟฟ้าได้จากตรงนี้ครับ ข้างซ้ายข้างขวาเลือกเอาครับ กดหนึ่งทีครับ ประตูปิดนะครับ จากตรงนี้ได้เหมือนกัน ประตูสไลด์ไฟฟ้ามีวิธีเปิดปิดได้เยอะมากครับ ใน Toyota ในรถ TOYOTA Sienta นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็เปิดครับ จากสวิตช์ข้างคนขับ อีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าไม่ใช้ตรงนั้น นี่ครับ เราเมื่อเรานั่งอยู่แบบแถวเบาะแถวสองนะครับ เราสามารถนี่ครับ จะเปิดประตูจากปุ่มนี้จากปุ่มนี้ครับ ผลักไปถอยหลังครับ คือการเป็นการเปิด อ่า นะครับผม ส่วนการปิดก็ผลักเดินหน้าครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้เหมือนกันจากมือโยกตัวนี้นะครับ ผลักเดินหน้าก็เป็นการปิดประตูสไลด์ครับ นะครับ เปิดก็ง้างถอยหลังนะครับ เป็นการเปิด ทีนี้ทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มควบคุมนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้ากันนะครับ ด้านคนขับ ว่าปุ่มควบคุมนี่ทำอะไรได้บ้าง ซ้ายกับขวาคือควบคุมสวิตช์นะครับ ส่วนตัวที่ผมดันปิดนี้ขึ้นไปสัญลักษณ์สีแดงหายไปคือเรายกเลิกระบบประตูไฟฟ้าครับ ตัดระบบไฟฟ้าทิ้งกลายเป็นประตูแมนนวลครับ เห็นไหมครับ โยกหนึ่งทีกดหนึ่งทีก็ไม่ทำงานแล้วครับ อันนี้เป็นกรณีที่ต้องไม่ต้องการให้ระบบไฟฟ้าทำงานนะครับ เห็นไหมครับ กดที่คนขับก็ไม่ปิดครับ เราทำอย่างไร เราต้องนี้เราต้องง้างประตูครับ ดูนะครับ ที่รีโมทให้ดูอีกทีหนึ่ง กดก็ไม่ทำงานครับ เพราะเราได้ตัดสวิตช์ไฟฟ้าจากสวิตช์ตรงข้างคนขับออกแล้วนะครับผม ดูนะครับ วิธีใช้งาน โยกประตูนะครับ แล้วเราก็ดันเอาครับ ดันประตูเองครับ เหมือนประตูรถตู้ทั่วไปเลยครับ ที่เปิดปิดแบบแมนนวลนะครับ การทำงานจำไว้นะครับ ต้องโยกประตูทุกครั้งนะครับ โยกมือจับทุกครั้งนะครับ ประตูถึงจะล็อกและปลดล็อกให้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราจะเปิดเราก็ต้องง้างครับ และดันเอาครับ เห็นไหมครับ ง้างแล้วดันด้วยมือตัวเราอันนี้ลองให้ดูนะครับ ก็คือมันไม่เปิดครับ เมื่อเราตัดสวิตช์ไฟฟ้าออก เราต้องง้างและโยกเอาครับ ดึงครับ ดึงถอยหลังเอา พอสุดล็อกแล้วรถจะมีระบบล็อกครับ เขาจะล็อกให้ อันนี้เป็นแบบแมนนวลนะครับ คือเราไม่ใช้ไฟฟ้า ทีนี้เรากลับมาเปิดสวิตช์ไฟฟ้ากลับมาเหมือนเดิมนะครับ เปิดระบบประตูให้ทำงานด้วยไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ กดหนึ่งครั้งดังปิ๊บ ประตูปิดทำงานแล้วครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็นำเสนอกันเท่านี้นะครับ เป็นใช้งานประตูไฟฟ้าง่ายๆนะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ส่วนเที่ยวหน้ามีสาระอะไรดีๆ จะนำมาฝากกัน รอชมกันคลิปหน้าสวัสดีครับ